เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกสีเลือกใช้นะครับวันนี้เป็น Honda นะ Honda Civic ปี 94 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยบอดี้สวยเลยครับ ราคาเบาๆ 29,900 บาทนั่นเอง สีสันเงาฉ่ำห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง VTEC นะครับ หัวฉีดขับดีวิ่งฉิวแน่นอน ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบไม่มีชนหนัก ภายในสวยสะอาด เบาะอาจจะมีแตกตะเข็บบ้างนะครับก็ตามนี้ครับแผงประตูหุ้มเข้าชุดครับ แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด ราคาถูกๆ 29,900 บาทเองครับ ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบภาษี 69 เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย Civic โฉม4 ดอครับ รถปี 94 นะครับ 94 เครื่องดี เกียร์ดี เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องเครื่องเดิมๆ VTEC ครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ